ใครๆหลายคนเป็นแบบนี้ไหมคะพักผ่อนน้อยนอนดึกหน้าโสมแค่2อาทีต่อวันเท่านั้นบำรุงล้ำลึกถึงระดับเซลล์แกเจ๊สุดป,ปังที่บอกเลยว่าตอนนี้กินตกหลุมรักเขามากๆเลยนะคะแล้วก็บำรุงลำลึกได้ถึงระดับขั้นเซลล์ไปเลยนะจ๊ะก็คือนี่ค่ะ2ตัวนี้ค่ะ เจ้าเครื่องนี้นะคะก็คือเครื่อง New Skin Boost นะคะรุ่น Age Lock Boost ค่ะแล้วก็ตัวนี้นะคะก็คือ Age Lock Boost Activating Treatment ค่ะ2ตัวนี้แหละคะ่ะที่เป็น2คู่ใจและกําลังมาแรงสําหรับกินมากๆเลยค่ะเขาสามารถบูสต์ผิวของเรานะคะให้สว่างกระจ่างใสนะคะแล้วก็เด้งอิ่มฟูฉ่ำน้ำมากๆเลยค่ะเดี๋ยวกินจะไปล้างหน้ามาให้อูนะคะแล้วหลังจากนั้นเราไปเจอกันค่ะไปเลยค่ะ ตอนนี้นะคะกินก็ล้างหน้าเสร็จเรียบร้อยนะคะก็นี่คือสภาพผิวหน้าจริงของเรากนะ็คือพีชีพมากถึงทุกคนก็เดี๋ยวเราจะมาเริ่มใช้ตัวเครื่องกันเลยดีกว่าค่ะก็คือนี่ค่ะตัวนี้นะคะวิธีการของเขาก็ไม่ยากเลยค่ะแค่เปิดเครื่องคืออย่างนี้ค่ะนี่เห็นไหมเขาก็จะมีไฟขึ้นมาแบบนี้โอเคพอเราเปิดไฟเสร็จป,ปุ๊บใช่ไหมคะเราก็มาเริ่มที่นี่เลยค่ะปัม๊มทีดเมนตัวนี้นะคะนี่ค่ะ3มปัม๊มค่ะทุกคนนี่นะคะตามให้ดูนะ หนึ่งสองสามเจะไม่ใช้มือนะเราจะใช้เครื่องตัวนี้แหละถูไปที่หน้าเราเราจะเริ่มจากค้ังนี้ก่อนนะคะเครื่องเนี่ยเขาจะใช้เวลาประมาณหนึ่งนาทีในการทํางานของเขานะคะเราก็นนะะขนาดยังไม่ได้เริ่มเปิดเครื่องนะก็รู้สึกว่าฉ่ำน้ำมากแลว้วอะอันนี้บอกเลยว่าแบบไม่ต้องใช้มือทาเลยค่ะคือตัวเนื้อครีมของเขาหรือเจลเนี่ยที่ใช้คู่กันเนี่ยก็คือแบบมันดีอ่ะไม่หนักหน้าเลยอ่ะเราก็เริ่มทําได้เลยค่ะคกอการไลด์ขึ้นอีกครั้งหนึ่ง ก็จะเสียงฟิตฟิตอะเราก็เริ่มทำได้เลยแล้วก็ทาไปเรื่อยค่ะจนกว่าเครื่องเขาจะปิดนะคะคือหมอเลยว่าเจ้าเครื่องนเนี่ยนเนี่ยที่เราได้ยินเสียงอะคือเขาอะจะปล่อยเหมือนแบบกระแสะรูปแบบพิเศษค่ะเพื่อไปกระตุ้นผิวเรานะคะคือตอนนี้กินรู้สึกได้ว่าผิวมีความแบบ รู้สึกเย็นๆเออรู้สึกเย็นๆเหมือนแบบาเครื่องเนี่ยกำลังกระตุ้นผิวอยู่โอ้ยรู้สึกดีมากฟินมากเลยค่ะทุกคนแล้ที่สํา,าค,สคัญนะคะตัวเจ้านูกสกินบูทเนี่ยนะคะตัวนี้นะคะเขาก็ผ่านการรับรองจากออยยดะะ้วยค่ะบอกเลยว่าปลอดภัยหายห่วงค่ะแอ้ท<ๆ>ี่สําคัญนะคะเขา่ายังมีเรื่องของการอ้าวสิ่งที่พูดไม่จบเลยก็คือเสร็จแล้วนะคะคือบอกเลยว่าถ้าเกิดว่าใช้ตัวเนี้ยเป็นระยะเวลาที่ต่อเนื่องนะคะมันจะยิ่งได้ผลลัพธ์ที่ชัดเจนมากขึ้นเลยะคะ่ะให้ดูก็จะมีความเหมือนแบบหน้าอิ่มฟูขึ้นมานิดนึง เสร็จแล้วค่ะข้างเดียวเรามาต่อกันที่ข้างที่2องกันดีกว่าค่ะข้างนี้นะคะข้างนี้ก็ทาเสร็จแล้วนะคะมาเหมือนเดิมเลยค่ะทุกคนก็คือเราก็ปั๊มลงไปนะคะสามปั๊มเหมือนเดิมเลยคะ่ะหนึ่งสองสามตัวทีทเมน,นี้นะคะที่อินทานลงไปเนี่ยมันก็ไม่น้อยหน้ากับเจ้าตัวเครื่อนะคะทุกคนเขามีเทคโนโลยีที่เรียกว่า e g e lock นะคะที่บํารุงได้ล้าลึกมากคะคะล้าลึกแบบไหนคือลึกถึงระดับของการแสดงออกของกีนในเซลล์ผิวหน้าเลยนะคะทุกคนตัวทีทเมนเขาคือบู๊สุด ปังสุดไม่ไหวแล้วจ้ะโอเคแล้วก็มาทําต่อนะคะเหมือนเดิมเลยค่ะก็ใช้และที่สาคัญนะคะดนูสกินบลูเนี่ยได้รับรางวัลและผล,ลการันตีที่แบบเยอะมากๆคือมั่นใจได้ว่ามีประสิทธิภาพแล้วก็ปลอดภยะะัยด้วยค่ะคือรู้สึกได้เลยว่าแบบมันซึมดีมากอะแล้วก็ไม่ได้รู้สึกแสบผิวมันรู้สึกแบบผ่อนคลายผิวมันรู้สึกเจ็บอะไรเลยตั้งแต่เริ่มใช้มาคือหลงรักฉันรักเขานะตอนนี้ชอบมากอ่ะเสร็จแล้วค่ะทุกคนนี่ค่ะ พอกินทาเสร็จนะคะทุกคนกินรู้สึกเลยว่าผิวกินมันเด้งมันฟูมากแล้วมันแบบกระจ่างใสามากไม่เชื่อกินลองกดหน้าให้ดูเห็นปะมันจะมีความเด้งๆมันมีความฟูฟูรู้สึกว่าหน้าแบบอิ่มฟูกระจ่างสว่างใสนะคะแล้วก็ดูแบบอิ่มน้ำมากๆะคะ่ะแค่สองอาทิตย์เท่านั้นของดีจริงต้องไปหาตามกันจ้าแนะนำเลยจ้า